พวกเกมแบบนี้ต้องเจอดี ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดตอนนี้ ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ แปด ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางช่องของเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลยชื่อเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม ROV มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด rank สูง ตัวเยอะ skin แน่น มีให้เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดแนะนำเพจนี้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวกิจกรรมใหม่ของ skin Murad เอ่อ Murad อะไรดีวะ Murad กระบี่หรือเปล่า <laughs> โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ
วันนี้ผมขอแนะนำ Listman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และมีบริการเติมเกมในราคาถูก ปลอดภัยแน่นอน เพราะเพียงใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้น และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสนกว่าคน เพียงแค่แอดไลน์ Listman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ ใครที่อยากใช้บริการนะครับผมก็ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ
โอเคนะครับผมก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับก็เหมือนเดิมเนาะใครที่เข้ามาแล้วหรือว่าหลงเข้ามายังไงนะครับไม่ขออะไรมากเนาะก็ขอแค่คนละหนึ่งไลค์นะครับผมคนละหนึ่งติดตามจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมคนนี้มากๆเลยนั่นเองนะครับผมนะโอเคก็วันนี้นะครับมีกิจกรรม skin ของ Murad เข้ามานั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็น skin Murad ตัวนี้นั่นเองนะครับซึ่งผมก็มีแล้วนะทุกคนแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเพราะว่าวันนี้ผมไปดูข้อมูลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและทำให้ผมสามารถบอกเพื่อนๆได้นะครับว่าการที่เราจะได้ skin Murad ตัวนี้ทุกคนมันต้องใช้กี่คูปองนั่นเองนะครับผมนะก็ skin Murad ตัวนี้ผมได้มาเมื่อ สิบเอ็ด เดือนที่แล้วเนาะก็ถือว่าเป็น skin ที่ผมรู้สึกอ่ะส่วนตัวผมแล้วกันนะครับเป็น skin ระดับ Miracle ที่คุ้มมากๆนะทุกคนเพราะว่าอะไรนะทุกคนมันมีแบบเขาเรียกไงมันมีเอฟเฟกต์ตอนออกจากบ่อนะครับผมและสำคัญนะครับผมนะมันมีเอฟเฟกต์ระหว่างเดินด้วยนะครับก็คือขี่ไอ้ตรงเนี้ยทุกคนที่มันเป็นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะเป็นมีดหรือเป็นดาบอะไรทุกคนเออมันขี่ตรงนี้ได้ด้วยนะครับผมนะเอฟเฟกต์ warp ก็มีเนาะผมคิดว่าเป็น skin ระดับ Miracle ที่คุ้มมากๆนะครับปกติ skin ระดับ Miracle มันจะไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์ตอนออกจากบ่อนั่นเองนะครับนะแต่ว่า skin ตัวนี้มีนะทุกคนนะก็มีไม่กี่ตัวเนาะที่เออออกจากบ่อได้นะครับเป็น skin ระดับ Miracle ก็ใครรู้ข้อมูลเพิ่มเติมว่ามี skin ตัวไหนอีกก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้นะครับผมนะโอเคกิจกรรมนี้นะครับก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับห่างหายไปสิบเอ็ดเดือนเนาะกลับมาแต่รูปแบบกิจกรรมจะไม่เหมือนเดิมนะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจก่อนละกันแต่วันนี้ผมจะสุ่มให้ดูด้วยเนาะเพราะว่าผมจะเอา skin ของลอเรียวนะครับซึ่งผมก็น่าจะไม่มีนั่นเองนะฮะโอเคก็วิธีการเล่นนะครับผมนะก็คือง่ายมากๆเลยนะครับเรามาดูตรงนี้ก่อนเนาะผู้เล่นสามารถเลือกของรางวัลได้นะครับก็คือมันจะมีของรางวัลอีกสองอย่างเนาะที่เราสามารถเลือกได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็นี่นะครับรางวัลแต่ละชิ้นจะมีแต้มไม่เท่ากันผู้เล่นต้องสุ่มเพื่อสะสมแต้มให้ครบเพื่อรับรางวัลชิ้นนั้นๆนั่นเองนะครับผมนะโอเคอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยไปดูนะว่าแต่ละแต้มมันเป็นอะไรยังไงนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมนะการันตีรางวัลใหญ่แน่นอนหากสะสมแต้มจนครบ หลังจากกิจกรรมจบลงผู้เล่นจะไม่สามารถ refresh กิจกรรมนี้ได้อีกนั่นเองนะครับก็คือจะไม่มีแบบว่าเขาเรียกไงไม่สามารถเอา skin ตัวอื่นที่เรายังไม่มีได้อีกนั่นเองนะครับผู้เล่นมีโอกาสนะครับได้รับส่วนลดพิเศษระหว่างเล่นนะครับโดยจะได้รับส่วนลดการสุ่มแบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับก็คือแบบสุ่มต่อเนื่องอาจจะลดสักยี่สิบคูปองนะครับอย่างเช่นตรงนี้เห็นไหมทุกคนหายไปยี่สิบหายไปยี่สิบหกคูปองนะทุกคนนะแล้วก็นี่นะครับผมนะผู้เล่นมีโอกาสได้รับข้อเสนอพิเศษระหว่างการเล่นจากการันตีลงช่องรางวัลใหญ่ในการสุ่มสามครั้งถัดไปอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนี่แล้วก็ของรางวัลนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเรากดรับอะไรแล้วนะครับจะถูกส่งเข้าไปในกล่องจดหมายนั่นเองนะครับส่วนกติกาก็จะมีประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะลองกดเล่นให้ดูก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็จะไปบอกนะว่า skin Murad ตรงนี้ใครที่จะเอาสุ่มต้องมีเท่าไหร่นั่นเองนะครับเห็นไหมทุกคนผมก็ไม่มีตรงตา skin Murad นะครับปกติ skin Murad จะอยู่ตรงนี้นะทุกคนแต่ว่าผมได้เปลี่ยนเป็นลูกแก้วสามสิบลูกนั่นเองนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวลองสุ่มไปก่อนแล้วกันนะครับ ไปครับผมเหมือนเขาจะบอกว่าการันตี skin นะครับวันนั้นก็คือไอเซตตรงกลางเนี่ยทุกคนเซตล้อเลี้ยวเลี้ยวมาเนี่ยประมาณสามร้อยกว่าคูปองเนาะตอนนี้ผมมี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า คูปองไปเริ่มสุ่มไปแล้วผมไม่ต้องแสดงอีกครับเพราะว่าผมจะเอาเออ skin ตัวนี้อยู่แล้วเนาะแล้วก็มอทอสตรงนี้ผมก็ยังไม่มีด้วยนั่นเองครับฮะ อ๋อยังไม่ได้นะทุกคนนะโอเคเห็นไหมทุกคนตอนนี้ผมมีแต้มไฟแค่หนึ่งนั่นเองนะครับเข้าใจป่ะมันต้องเก็บให้ครบสี่อันนะทุกคนนะมันถึงจะได้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็คือต้องเก็บสามอันแล้วมันจะมันจะการันตีอะไรยังไงมาทุกคนผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับเหมือนมันจะล็อกนะถ้าเกิดเป็นแบบเนี้ยเห็นปะมาละสอง ดูซิว่า สาม สามร้อยกว่าคูปองนี่มันจะได้เซตตรงนี้หรือเปล่าเนาะนี่ไงทุกคนมันล็อกแล้วเห็นปะเริ่มแล้วมาแล้วหนึ่งครับผมยังไม่ได้นะ
ไปกันต่อครับผมถ้าเกิดสมมติผมได้เออ skin ของเรียวมะตรงนี้แล้วนะครับผมจะหยุดทันทีเลยนะทุกคนนะเพราะว่าผมกะมาเอาแค่ตรงนี้นะครับผมไปกันต่อครับ โอเคไปผมได้อะไรได้รางวัลใหญ่นะฮะแต่ว่าตรงนี้ยังไงก็ล็อกอยู่แล้วนะทุกคนทุกคนไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากอะไรนะทุกคนนะแทบจะต้องเหมาอะท่าเต้นนะครับผมไปครับเอฟเฟกต์นี่มันช้าจริงๆเอ้ยมีข้อเสนอสามอันว่ะ ไปดิครับ ข้อเสนออะไรวะอ้าวนี่ไงเห็นปะหนึ่ง อ้าว อ๋อมันตุ่มต่อเนื่องเลยเหรออ้าว อ๋อข้อเสนอรางวัลใหญ่อีกสองอันนะครับผมโอเคเข้าใจแล้วเดี๋ยวดูนะมันอาจจะไป fix ตรงนู้นนะครับโอเคนี่เห็นไหมทุกคนเรียบร้อยนะครับได้ skin มอทอนแล้วนะครับผมแล้วต่อไปเนี่ยผมขอเดานะ
อาจจะลง skin ของนี่ใช่ไหมทุกคนคุณแน่ใจใช่ไหมที่จะใช้หกสิบเก้าคูปองเพื่อสุ่มหนึ่งครั้งอย่าลืมคุณมีข้อเสนอพิเศษใช่ครับผมผมยืนยันทุกคนดูนะมันจะลงเรียวมะรอเลี้ยว ผมว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะอ่ะ อ่ะ <laughs> ไม่ใช่เหรออะไรวะโอเคไม่เป็นไรไปกันต่อครับ อ่าโอเคลงแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวลองดูซิว่าไอ้ skin ตรงนี้นะทุกคนมันใช้กี่คูปองนั่นเองนะครับว่ามันจะอยู่ในงบที่ผมบอกหรือเปล่าเนาะเมื่อกี้ผมมี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า คูปองโอเคนะครับผมนะก็ไอ้ skin ของเรือมะล้อเลี้ยวนะครับน่าจะการันตีอยู่ที่สาม ร้อยห้าสิบเก้า คูปองนั่นเองนะครับนะโอเค ตรงนี้ผมจะหยุดทันทีเลยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปกดรับรางวัลก่อนส่วน skin Murad เดี๋ยวเรามาพูดกันเนาะว่ามันใช้เท่าไหร่นะครับรอกันนิดนึงนะทุกคนโอเคเมื่อกี้ผมได้ของรางวัลมาเนาะเป็น skin มอทอสนู่นนี่นั่นนะครับ เดี๋ยวกดรับก่อนแล้วกันจะรับแค่ของรางวัลใหญ่ๆเลยนะทุกคนนะโอเคมาละ รับไปครับผมมอทอสนะครับผมนี่มอทอสโครงกระดูกนะทุกคนนะ skin นี้ตอนแรกเหมือนเป็นโมเดลด้วยนะครับผมแล้วว่ามันเปลี่ยน remodel ใหม่ไงก็เลยเอามาเป็น skin นั่นเองนะครับถ้าเกิดจะไม่ผิดเนาะโอเคแล้วก็ต่อไปนะครับนี้จะเป็นตาอัญเชิญ skin limited นะครับผมมีสอง skin เนาะก็คือเลียวมะกับลอเลียวนะครับซึ่งผมมีเลียวมะแล้วก็ต้องเลือกเป็นลอเลียวไปสิครับเรียบร้อยนะครับนี่เป็นลอเลียว skin ตัวนี้เลยนะครับผมน่าจะมีเอฟเฟกต์อยู่นะถ้าเกิดจำไม่ผิดนั่นเองนะครับเป็นลอเลียวอียิปต์นั่นเองนะครับผมนี่สวยมากๆเลยนะครับผมนะโอเคแล้วก็ต่อไปนะครับผมนะที่เพื่อนๆน่าจะอยากรู้นะครับว่าไอ้ skin Murad ตรงนี้มันราคาเท่าไหร่นะครับผมนะก็ผมขอแนะนำทันทีเลยนะครับผมสำหรับ skin Murad ตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะก็คือมันจะหมดอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า คูปองก็คือการันตีแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าง่ายๆก็คือราคาเหมานั่นเองนะครับใครมีคูปองอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย เนี่ยพอแน่นอนนะทุกคนนะแล้วเพื่อนๆจะคิดว่าเฮ้ยพี่แล้วพี่รู้ได้ไงนะครับก็เขาเขียนไว้ตรงนี้นั่นเองนะครับตรงกติกาเนาะเพื่อนๆเห็นไหมทุกคนมันก็จะมีแบ่งออกเป็นรอบๆนะครับรอบแรกเสียกี่คูปองสาม ห้า เจ็ด เก้าไปนู่นนะครับแล้วทีนี้ผมทำการบวกลบคูณหารมาเป็นที่ร้อยแล้วนะครับก็คือ การเหมาทั้งหมดตรงหน้ากระดานตรงนี้นะครับผมจะอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนั่นเองนะครับก็สำหรับใครนะครับที่จะทำการสุ่ม skin Murad ตัวนี้นะทุกคนก็ สองพันสี่ร้อย คูปองมีทอนนะครับผมทอนหนึ่งบาทนะฮะโอเคก็ยังไงใครจะสุ่มก็ถือว่าราคาไม่ได้แรงมากนะทุกคนนะหลังจากที่ผมสุ่มไปครั้งที่แล้วเนาะครั้งที่แล้วน่าจะเกือบ สามพัน นะทุกคนก็ลดมาห้าร้อยนะครับโดยประมาณ ห้าหกร้อย นั่นเองนะครับผมก็ครั้งหน้าถ้าเกิดเอากลับมาอีกก็คิดว่าน่าจะถูกมากกว่านี้อีกนะทุกคนอาจจะไม่ถึง สองพัน แล้วก็ได้นะทุกคนนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมเนาะใครดูคลิปจนจบบ้างคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมนะจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม God USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.